วัสดีกันด้วย FC ผู้กาวทุกทุกท่าน การประจนภัยของคนกาว <laughs> อุ้ยบอสไปสปาวว่ะบอสไปสปาว บอสไปสปาวบินไปกัน ตอนนี้เรามาอยู่กันในแบบกราฟพี่กับช่อง NINJA Channel ช่องเดิมนี่หายไปนานมาก เพราะ เศรษฐศาสตร์ในการกักตัว 14 วันนั่นเอง
เราเนี่ยแหละกักตัว 14 วันนี่นะ
นี่คือกักตัว 14 วันเนาะ เพราะผมตอนนี้ผมอยู่อัดคลิปอยู่กรุงเทพนั่นเอง Hello it's me แกต้องตายแน่จะเป็ด วิมันจะคำรามเหรอ โอ๊ะ อารมณ์เหมือนน้องเป็ดใช้กุละอยู่อะ อย่าเพิ่งตายนะน้องเป็ด เอาเป็ดตาย เป็ดตายแล้วครับทุกคน ตายอย่าตายเอ้ย เฮ้ยขี้โกงมากน้องเป็ด อย่าเพิ่งตายนะเจ้าเป็ด ฉันจะไปฆ่าแก ถึงบ้าน เซฟก่อนขั้นแรก นี่ โอ้โห โหเป็ด เอือ ค่อยตาย ค่อยละกากาก เมื่อไหร่จะเจอแอดมินเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เขาเอาปีเซนโตไปฟัน ชิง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 แตก ไปวิ่งไป ตอนนี้เรามีเงิน90 ล้านแล้วเนาะอ๋อ อาหา อ่ะเดี๋ยวเราจะอัพ พลังกันเนาะ608 608อ่ะ บางคนอาจจะสงสัยทำไมสตัดกูอัพมัววะ ก็เพราะผมมีเคี้ยวนั่นเองเนี่ย หล่อแท้เว้ย เดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลปีศาจกันเนาะ ใครเอ่ย ผมคือยูทูบเบอร์ I am YouTuber I am YouTuber เดี๋ยวมันจะมีคนพิมพ์ว่า FC I am YouTuber เอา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 ยูทูบเบอร์นี่ก็จะเป็นคนอัดคลิปเนาะยูทูบเบอร์คือคนดังหรือไม่ ไม่รู้อ่ะ ประเด็นคือกูไม่รู้ ฟรี GG 999 FC เฮ้ย เฮ้ย เจอ FC FC เค Follow me เออเอาตายพร้อมกัน มา เจอ FC เนาะ FC น่าจะเป็นคนนี้ละ FC คือคนนี้เนาะ ตอนนี้จะเป็นยูทูบเบอร์นั่นเอง มีใครฆ่าผมได้เพราะผมนั้นมีฮาคิสเกตเนาะอ่ะ ผมไม่ได้อัดคลิปอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ แต่ผมอัดคลิปอยู่ที่กรุงเทพ อยู่ในห้องนี่แหละ พูดง่ายๆ อยู่ในห้อง ตาย อาจจะรู้ว่าผมรีเซ็ตทำไม เดี๋ยวเราจะสุ่มให้เงินหมดไปเลยเนาะ พี่หมูไม่เอาเราต้องหา FC รายแรกให้เจอ ยูทูบเบอร์ต้องสุ่มได้ผลมังกรแน่ อ่ะ ไป อาจจะสงสัยว่าผมไม่กด skill F ค้างไว้ก็เพราะผมกดไปตรงหน้าจอมือถือนิดครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะ ไปกันเลย <coughs> อาจจะเสลดปิดบังคอทำให้เสียงเราต้องพูดแบบนี้กันเนาะ เอ้ยทุกคนเจ้าผลกาลาวิตี้ว่ะ ควรเอาเลยไหมไม่เอามาส่งกันเลย ตาแรกได้ผลเลยแต่เราจะไม่ใช้ speed เนาะ speed เดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมไม่ดูเนาะเฮ้ยเฮ้ยสายฟ้าสายฟ้าเดี๋ยวเราจะพิมพ์เนาะผลผมเป็น อุ๊ยเอ้ยเอ้า ยู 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 ยักษ์ ยู ทูบ ปอใบไม้สระเออ รอเรือ กลัน ผมเป็นยูทูบเบอร์ เดี๋ยวก็เราจะเหลือ140 ล้านพอหาสโมกไป ผลอะไรต่อ รับเบอร์ ยาง หลังๆให้ดวงกากมาก อุ๊ยผลระเบิด อ่ะ แจกคน คนโหดเดี๋ยวเราจะแจกน้องๆเอ้า ติดบั๊กตาย แตกในที่สุด สุดท้ายผมก็แตกครับ ผมเป็นคนดังคนแรกที่ผมเป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่เวลยังไม่ถึง 2,000 เลยเนาะ แต่ว่าพอฟูละ ผมอาจจะโหดเนาะเพราะผมใช้ผลมังกรอยู่ เดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะ อ่ะตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วเนาะ แบบไม่มีเสียงเพลงนี้สนุกมากเพราะผมรำคาญเสียงเพลงทุกวันเลย ผมไม่ได้ใช้โฆษณานะ มา อ่ะ สตริงฟู้ด ตอนนี้เรามีเงินกี่เอ่ยอยู่เงิน143 ล้านโอเค วิผลกุลาผลกุลาออกอ่ะเพื่อน จะรู้ว่านายต้องการอ่ะ อ๋อมองฟูด
จะพูดทำไมละมนเอ้ยดูดีๆเนี่ยยายไม่เห็นพูดเลยเนี่ย
มองฟูด อ่ะวิตตี้
<coughs>
อ่ะวิตตี้มา
จะพูดทำไมอ่ะ
วิตตี้มาวิตตี้มาอ่ะ วิตตี้อ่ะ
พูดให้มันเป็นอะไรอ่ะ
วิตตี้
มันเคยปากเข้าใจไหม
วิตตี้
แล้วไปที่อื่นนะเขารังเกียจเอา
แป๊บ นึงนะเดี๋ยวขอเวลาสุ่มผลปีศาจก่อน อ่ะ ตอนนี้
เขาจะว่าคุณป้าเนี่ย
แต่ผมยังไม่ได้สุ่มผลปีศาจเนาะอ่ะขออภัยด้วย
เนี่ยเขาว่า
อ่ะไป ใครจะเอาผลกุละอ่ะ เอาไปก็เอาไปเด้อ กุละข้าไม่ชอบ142 ล้านอ่ะ มีเงิน142 ล้านมาสุ่มต่อ โอ้ผลดาร์ก141 ล้านละ อันนี้140 ล้าน เดี๋ยวเหลือไว้ประมาณนี้เนาะโอเค มาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรบ้าง อ่ะ ผลอะไรผลอะไร ผล dark อ่ะ ล่องหนอย่างนู้นบอกเลย ล่องหนสอง เฮ้ยกราวิตี้ออกว่ะ เชส อ่ะผมให้วิตตี้ ใครจะเอา วิตตี้เอาไหม วิตตี้จะเอาไหมอ่ะถ้าวิตตี้ไม่เอาเดี๋ยวให้คนอื่นเอาอ่ะ วิตตี้ กินดิ ซานิ ซานิ168004ซานิซานิคือตัวอะไรวะ ใครรู้บ้างไอตัวใน ROV มันมีชื่ออะไรบ้าง ซานิมีไหม ซานิ เฮ้ยถ้าเติมตัว S หรือตัว Z นี่แหละ ต้องเป็นยังไง
อื ม
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นซานิ
จะอัดเสียงมาให้พ่อแม่มึงฟังหรือยัง
<coughs> ขอไปแต่งตัวแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราได้ทำการเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว และได้ skin ใหม่ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เกาะกลางสุ่มผลปีศาจกันเลย ไป จะพาไปดูเลย10 วันผ่านไปก็ยังไม่ถึง เอ้ย1 วิผ่านไปก็ยังไม่ถึง เอ้ยผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วเล่นมุกนี้มุกมามุกใหม่ มุกใหม่ล่าสุด มาอ่ะ มาดู
อืม
กินแสนกาว ดูแขนดิ เห็นแต่มือ นี่ ดาบ สกินนี้เก่ามาก หามาก สกินนี้ โอ้โอ้ ถือโยรุ ถือโยรุเดี๋ยวเราจะเปิดหน้ากัน ต้อง ไม่ ลุกเลิก <laughs> ไหนเอ่ยภาพหน้าจอโอเคเปิด ภาพหน้าจอ ข้าไม่ได้ใช้ภาพนี้ ลายน้ำ VIP กล้องข้าไม่ต้องการ อ้ามึง เข้ามาทำไมเนี่ย จะเปิดหน้าไม่ให้เปิด ไม่ใช้ skin เซนเซอร์เดิมดีกว่า อ่ะ อย่างกาก ก็จะสงสัยว่าผมเล่นโทรศัพท์อะไร vivo เดี๋ยวขอแต่งเป็นไอ้กาวดีกว่า กาวสุดแล้ว <laughs> กิว กิว กิวเวอร์ชั่นใหม่ ที่ตาเหล่ ตาเหล่แยกไปทางอื่น <laughs> ข้าแกงกิว ฮะ แกงกิว แกงกิว หมายถึงเอากิวมาทำเป็นแกงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผลมังกรเหรอ ผลมังกรขอเพื่อน เดี๋ยวพิมพ์ก่อน เออ มึงนี่ไม่รู้เลยยูทูบเบอร์คือใคร Dragon Fruit Please อ่ะหนีไปแล้วไม่ให้คนดังเลย เยี่ยมและตอนนี้เกมค้างอยู่ เกมแหลกอยู่นั่นเอง เอามาผลมังกรอะ เจ้าเป้ยเอามา ตรงนี้แหละ อ่า ยา เนี่ย โทรศัพท์ผม มันออกอาการค้างแหลกนั่นเอง มีแล้วมีแล้วตอนเนี้ย เอ้าเอ้าเอ้า ก็ขอจบแบบกาวพีชไปแบบนี้ ข้าละผิดหวังกับเจ้าจากกาวพีช
ข้าก็ผิดหวังกับเจ้าจัง
กาวพีชออกไป ตอนนี้กาวพีชวนเวียนอยู่ในหัวสมองผมบอกว่าเล่นฉันเถอะขอร้อง แล้วผมก็ทำการบีกาวพีช
เหมือนคนบ้าจัง
เป็นโจ๊ก ผมก็ยีกาวพีชเป็นโจ๊กเลย แต่สำหรับแอดมินผมขอโทษด้วย ผมไม่ได้ตั้งใจจริง รอเกมแบบนี้ช่างน่าเบื่อจัง
だから柱である。俺が来た。
จะสังเกตได้ว่าหน้าจอผมเป็นยังไงถึงทำแบบนั้นได้ ต้องใช้แอป Nock Lucky เด้อ แต่ผมไม่บอกว่ามันโหลดที่ไหน โหลดใน Play Store โหลดไหนก็ได้ Bloxfruit ใครอยากเห็นผลมังกรกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม กดไลค์กดแชร์กดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อพวกคุณต้องกดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผม กดติดตามกด Subscribe ให้ผมคอมเมนต์ให้ผม ดูคอมเมนต์ดูให้ผมว่า ผมเทพไหม <laughs> เวล1เองนี่แหละเพิ่งเริ่มเล่น เนี่ยผมเพิ่งเริ่มเล่น ที่จริงผมโม้อะ โม้ กูโม้อะ โอ้โหกูโม้อะ แม่งเวล94น้อยว่ะน้อยก็บุญแล้ว ตอนนี้ผมใช้หอกลี่อยู่ แป๊บขอเอาอะไรไปซ่อนก่อนดีกว่า คุณงงกัน ทันใช่ไหมว่ามันคืออะไร เฉลยผลไม้ปีศาจ ผมงงว่าผมใช้ผลมังกรอยู่ แต่ที่แน่ๆผมใช้ผล ที่มันเป็นสีเหลืองๆกิ่งสีฟ้าๆผลอะไรเอ่ยให้ทาย เฉลย ใครยังไม่ตอบรีบตอบเด้อ ผมให้เวลา10วิ อ่ะ ครบเวลา10วิ ผลแสงนั่นเอง ผมใช้ผลแสงอยู่แต่ผมไม่อยากให้คนเห็นเพราะลับมาก นี่ เลยเอ้า ไม่มังกรเพิ่งใช้ เนี่ยพอผมซ่อนตรงนี้ใช่ไหม เอ้า เราจะมาทำบั๊กเล่นเล่น เหมือนคุณกำลังเกาะสายสลิงอะFC อย่าลืมไปทำกันนะ ฮีทเวฟบีม นัดเดียวแตก <laughs> โอ้โห ท่านี้มันแอคมาก เราจะฆ่า นี่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ที่เพิ่งใช้ผม พระเนี่ย พาพิภพไททัน พาพิภพไททัน ไทรเดน ทราว ไม่ รำคาญดีว่ะ ฟันทิ้ง ฟัน อุ๊ย อย่างเทพ เดี๋ยวเทพมาก อย่าลืมไปดูคลิปที่พี่เป้จากไปนะ รวมคลิปที่พี่เป้จากไปอ่ะ อย่าลืมไปดูกันด้วย ปิดเพลงก่อน แตกหนึ่งสวยไม่สวย KO ไปหนึ่ง โอ้โห บอสลิงเกิด บุชิมัมบุน แค่นี้ผมจะไปกลัวมันเหรอ อารมณ์ก่อน แล้วก็นะไอ้ลิงอุลังอุตัง ไปแล้วจังหวะนี้ branch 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 B R U H branch ผมขี้เกียจเรียกมันว่า crab ผมชอบเรียกว่า branch มิดเดิลทาวโอ้โห เต็มเต็มหน้า เต็มเต็มเลยทุกคน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยไม่ทันได้ตั้งหลักเลยครับทุกคน มาเฉย วาร์ปมาข้างหลัง ว่าอารมณ์จะโป หรือว่าพลังผลมังกรผม มันทำให้อารมณ์กระเด็น เออแบบนั้นน่าจะใช่ นี่มีคนมา มีคนมา เฮ้ยเพื่อนรีบฆ่ามัน แตกหนึ่งสวยสวย หมายถึงกูนี่แหละแตก ตัวคอย แกขอ ไปฟันมัน อุ๊ย อุ๊ย skill นี้มันดึงศัตรูมาวะ เพื่อนเดี๋ยวฉันช่วย เดี๋ยวฉันช่วย ไม่น่าดึงมาเลย นี่ ตอนนี้เพื่อนเราเริ่มไม่ไหวแล้วเนาะ ต้องการคนจ้างช่วย เป็นแบบนี้ ตอนนี้เพื่อนเราแตกหนึ่ง เหมือนเสียงคนพุ่งแล้วก็ปีนเจ๊ะ เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกมันจะพุ่งมาหาผม อย่ามาหาฉัน ตอนนี้ ผมมี ประมาณเนี้ย <laughs> นูบมาก ไม่มีแค่นี้ก็ว่าผมเพิ่งเป็น new player หรือ low player ผมเป็น new player ที่เพิ่งเล่น หรือว่าเล่นมาสักประมาณ10กว่าปี 10กว่าปีกากกว่า อย่างนูบ จะสงสัยว่า ผ่านไปหลายปีแล้วผ่านไป10ปีแล้ว ผ่านไป9ปีแล้วผมอายุ9แล้วก็มีเหมือนใครแหกปาก <laughs> มังกร มังกร มังกาว <laughs> มังกาว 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 งูกาว ว่าน่าจะไม่ใช่แบบนั้นละ แก้ว มินไปดูปะเอ้า ปล่อยมือก็ไม่ได้โอ้ Blox Fruits noob กว่ากาวพีชแต่คนเล่นเยอะกว่า ขอโทษด้วย มีใครสุ่มผลปีศาจ ไม่มีอะไรทำ ออกไปเล่นบักกาวเกมก่อน ไม่อะมาตบบอสลิงปั๊บ มึงตบตอนอาลอง มึงตบตอนก่อนจะไปเกาะอาลองนี่ มันเกิดเร็วมากมาก เกมแหลก No stop God stop please no no ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้ขอไปละ บาย